เออได้ไหมตุ้ยครับผม
เขาเขตเมืองนิคมคำสร้อยแล้ว
ทำก็บอกว่าเป็น มาให้กินก็ได้ก็มั่วก่อน
อำเภออำเภอดังของ
เล่นมืออยู่
ขอขอโทษเอ่ยชื่อเพิ่นมนต์สิทธิ์คำสร้อย เมืองของมนต์สิทธิ์คำสร้อยเพิ่นเป็นคนดังแต่เก่าเนาะ นี่อำเภอนิคมคำสร้อย ถนนกว้างขวางดีเนาะถนนการท่องเที่ยวครับว่า
ก็บ่เคยไปคือกันนั่นล่ะ
คอยเราไปอยู่แต่ว่าตาบ่ทันได้เคยไปเด้
ในภาคกลายเป็นบ้านเศรษฐีเมืองนครพนม อยู่ทางเขานครพนมหลังบักใหญ่เลย
วัดมโนภูมโนรมมันอยู่เขตอำเภอนิคมคำสร้อยนี่เนาะแม่นบ่ ภูมโนรมบ่ครับ
กับพาใหญ่ทั้งหมดหรอ
เออ
ผู้มันเอาลม
แม่นบ่ เป็นเขตนิคมคำสร้อยบ่ผู้รู้จักว่า
ทางเส้นนี้มันผ่านบ่แม่น
คนละเส้นบ่
บ่ผ่านนะ
บ่ผ่านคนละเส้นเนาะครับบ่แม่น ภูมโนรมต้องขึ้นอำเภอเมืองเนาะ
เออมันถือดิ บ้านคำสอย
สถานีตำรวจ บ่เบิ่งดอกเนาะเขาสิมาจับ
จะมาจับเข้า
ติดไฟแดงอีกแล้ว อำเภอนิคมคำสร้อย
อืม
อำเภอนิคมคำสร้อย
อืม
เห็นเหียงก็ดอกบัว ถวายพระพร
ตอนนี้ติดไฟแดงพักมีแห้งรถซะก่อน
โอ้ย
ถ่ายแต่เมืองให้เบิ่งอย่างเดียว
โอ้ย
ตายละ
เมืองเล็กเมืองน้อยถ่ายไปเบิ่งให้เบิด อันนี้เมือง นิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร ถ่ายไปให้เบิ่งเบิดทุกเมืองล่ะ มักเบิ่งชนบทเบิ่งทุ่งนาก็จังสิถ่ายมาให้เบิ่งตอนนี้เบิ่งเมืองอย่างเดียว เมืองน้อยเมืองใหญ่
แสดงว่าเขาเจ้าว่าฝนบ่ตกเลย
ถ่ายเบิ่งเบิด
บ่ตกเลย
ขี้ดินเหียง
ตัวนี้เป็นอีสาน ตอนเหนือ เมืองอุบลทางอีสานตอนล่าง
ว่า
ค่ำๆจังโทร
รถติดไฟแดง
เที่ยงเที่ยงบ่ายๆจังบอกว่าเอา
บ่ายสองจังโทร
มาเอาเฟืองยัด
บอกว่าตักน้ำไปใส่คู่
มาแม่เอาน้ำใส่คู่ให้มัน
อยู่ในคอก
เจ้าก็บอกตัวข่อยว่าสิมี
บอกไอ้จันแหล้ว
ใครมีลายมีหยังกัน
ตามีผู้เดียว
บ่บ่ต้องบอกเอาใส่ไปแล้ว
เอ้ามันสิบ่กินนะบ่เบิดมื้อจ้ะ
บ่ถ้าน้ำมันเบิดเฟืองบ่นั่นเทื่อมัน
บ่บ่เบิดมันหนาวบ่กินเฟือง เว้านอกประเด็นได้เด้อเว้าเรื่องงัวอยู่บ้าน เดี๋ยวนี้รถติดไฟแดง
เถียงกันเรื่องงัว
เอ่อคุยกับ กับผู้จัดการ
คันว่ามาก็ยกหน้าที่ให้ยิงมะเขือเขา
หินเอา ยังเห็นบ้านไก่
พวกผู้จัดการช่องอยู่ข้างหลัง แนะนำช่องไอ้เพิ่นก็คุยกันเรื่องงัวเพิ่นเลี้ยงงัว
หัวหลายเด้อค่ะสิบสามตัว
บ่หลายดอกซ้ำนั่นเนาะ
หลายเด้สิบสามตัวสิบสี่ตัวก็ถือว่าหลาย
อันนี้สิลงเนินแล้ววิดไฟแดงแล้วก็ลงเนิน ข้างหน้าพูนเป็นภูข้างหนึ่งคือภูเขาภูภูวัดมโนรม
ไปผูกมันโน
อยู่ข้างหน้าพุ่นแหล้ว ไอ้นี่เขาลงต่ำติ
มาเส้นนี้เนินมันหลายเฮ็ดให้รถเปลืองน้ำมัน
เมืองนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนถ้าเบิ่งเมืองหน้าอีก
มันขึ้นเนินลงเนิน
เมืองน้ำมัน
ถ้าเบิ่งเมืองหน้าอีก